สวัสดีค่ะทุกคน แนวอยู่แนวกินมื้อนี้ก็สิพาแกงไก่ใส่หัวปลีค่ะ ตามมาเบิ่งวิธีเฮ็ดนำกันพี่น้อง เอาพริกใส่ 3-4 เม็ดก็พอค่ะ แล้วก็เกลือเล็กน้อย ตามด้วยตะไคร้ค่ะ กระเทียมค่ะ ตะไคร้หั่นแว่น จะได้โขลกง่ายๆ โขลกตะไคร้ให้แตก หลังจากนั้นก็เอาหอมใส่ลงไปค่ะ หอมแดง โขลกให้แตก เสร็จแล้วค่ะ สำหรับเครื่องแกง เอาไก่ที่เราล้างสะอาดแล้วใส่ลงไปในหม้อ แล้วก็เอาเครื่องแกงที่เราโขลกเมื่อกี้ค่ะ ลงไปรวนใส่กัน รวนไปเรื่อยๆ จนไก่เกือบจะสุก 100% พู้นละค่ะ ช่วงที่เรารวนเนี่ย เราสามารถปรุงไปเลย ปรุงไปได้เลยค่ะ เอาปลาร้าใส่ลงไป ตามด้วยน้ำปลาค่ะ จริงๆ ปลาร้าหม้อหนึ่งใส่ประมาณ 2 ทัพพีค่ะ พอดีปลาร้าเบิดเนาะ ก็เอาเกลือแล้วก็น้ำปลาเป็นหลัก มันอยู่ไกลค่ะ มันอยู่ไกลตลาด เติมผงนัวลงไปค่ะ รวนไปเรื่อยๆ หลังจากนั้นก็เติมน้ำให้ท่วมเนื้อไก่ค่ะ ไผมักซดก็เติมหลายๆ ไผบ่ค่อยมัก มักขลุกขลิกอะ ก็เติมแค่พอท่วมเนื้อไก่ก็พอค่ะ ปิดฝาหม้อรอให้น้ำเดือด พอน้ำเริ่มเดือด เราก็เอาพวกเครื่องในใส่ลงไปค่ะ ตับ กึ๋น ไข่ ห้วยไข่ใส่ทีหลัง ใส่ตอนน้ำเดือดจัดๆ ค่ะ ไข่สิได้บ่แตก หลังจากนั้นก็เอาหัวปลีใส่ลงไปค่ะ หัวปลีนี่สิสับแล้วก็แช่น้ำบักนาว สิเฮ็ดให้สีบ่ดำ เวลานำมาแกงก็จะน่ากินค่ะ ปิดฝาหม้อรอให้น้ำเดือดอีกรอบ ตอนนี้สุกแล้วเด้อพี่น้อง หัวปลีจะสุกง่ายค่ะ บ่ต้องแกงโดน ลองชิมเบิ่งเนาะค่ะ ตอนนี้แซ่บนัวแล้ว บ่ต้องปรุงหยังเพิ่ม ปิดท้ายด้วยใบแมงลัก หรือผักอีตู่ค่ะ ถิ่มลงไปนี่หอมตลบอบอวนเลยพี่น้อง แกงไก่ใส่หัวปลี พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ มื้อนี้แกงให้เด็กน้อยกินก็จะใส่พริกหน่อยแน่ รสบ่จัดจ้านค่ะ เหมาะสำหรับเด็กเล็ก